ก็ต้องบอกว่าอย่างแรกเลยนะครับ รูปแบบ การ train ในวันนี้นะค่อนข้างจะเป็นลักษณะที่ เราเองไม่เคยไม่เคย train ในลักษณะนี้มาก่อน คือมันจะมีทั้งทั้งที่เป็น บทเรียนนะครับ แล้วก็ในส่วนที่เป็นเขาเรียกว่าเป็น activity อะครับนะครับ เพราะฉะนั้นทำจะทำให้การ train มัน ไม่น่าเบื่อมากนะครับ มีลักษณะทั้งแบบ มีการตบมือนะครับ ไม่ให้พนักงานรู้สึกว่าเฉยชา แล้วก็รู้สึกง่วงนอนนะครับ พูดถึงเนื้อหาต้องบอกว่า หลาย ๆ จุดหลาย ๆ ส่วนเนี่ยค่อนข้างตรงกับกับกับ ชีวิตประจำวัน หรือว่าชีวิตการทำงานที่เราเจอกันทุกวันนะครับ หลาย ๆ เคสที่อาจารย์ ให้ตัวอย่างมานะครับ ค่อนข้างตรงมากทีเดียว แล้วก็ภาพรวมต่าง ๆ เท่าที่ feedback จากพนักงานที่เราที่เรา ไปพูดคุยนะครับ ก็น้องส่วนใหญ่บอกว่าโอเค แล้วก็อาจารย์มีความรู้ดีแล้วก็สนุก ครับผม